สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูเพื่อสุขภาพอีกเมนูหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเมนู อบวุ้นเส้นเจ กับเห็ดสามอย่างนะคะ เห็ดสามอย่างประกอบไปด้วยนะคะ หนึ่ง เห็ดหอมนะคะ สอง เห็ดหูหนูดำค่ะ และสาม เห็ด นางลมหลวงนะคะ ในส่วนของเครื่องปรุงของเรานะคะ ก็จะมี พริกไทยบุบหยาบนะคะ งาขาวคั่วค่ะ น้ำมันงา ขึ้นช่าย แล้วก็ขิงซอยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำซอสที่เราผสมนะคะ ก็จะมีซอสปรุงรสน้ำตาลนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำอยู่ในนี้นะ ขึ้นช่ายโขลกรวมนะคะ กับพริกไทย แล้วก็ ขิงนะคะ สามอย่างนะคะ เพราะว่าเราทานเจเราจะไม่สามารถทานกระเทียมได้นะคะ เราจะใช้ขิงแทนกระเทียม และใช้ขึ้นช่ายนะคะ แทนรากผักชีนะคะ อีกอย่างก็คือน้ำอุ่นนะคะ สำหรับที่จะใช้ แช่วุ้นเส้นของเรานะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใส่น้ำมันงาลงไปก่อนนะคะ น้ำมันงาแล้วนะคะ ตามไปด้วยซอส ซอสปรุงรสนะคะ ที่เราผสมไปแล้วไว้แล้วนะคะ ระหว่าง ซอสปรุงรสซีอิ๊วดำแล้วก็น้ำตาลนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำสามสหายมาใส่นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะเติม น้ำอุ่นลงไป นิดนึงนะคะ เติมน้ำอุ่นลงไปแล้วเรา ก็จะแช่ทิ้งไว้นะคะ ให้วุ้นเส้นของเรา ดูดเครื่องปรุงเข้าไปก่อนนะคะ สักเราจะพักไว้ก่อน สักห้านาทีนะคะ ค่ะ เมื่อเราพักวุ้นเส้นไว้แล้วนะคะ ระหว่างที่รอวุ้นเส้นนะคะ เราก็จะ ทำเอาน้ำปรุงซอสที่เราเตรียมไว้นะคะ มาราดลงที่เห็ดนะคะ เพื่อให้เห็ดของเรามีรสชาตินะคะ ค่ะ เราจะใช้น้ำอุ่นที่เตรียมไว้นะคะ รองที่ก้นหม้อนิดนึงนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นที่เรา แช่ไว้แล้วนะคะ ครบตามเวลาเราก็จะมาใส่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เกลี่ยให้ทั่ว ค่ะ หลังจากใส่วุ้นเส้นเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วยขิงที่เราหั่น ไว้นะคะ โรยลงไปนะคะ ขิง หลังจากนั้นเราก็จะเอาเห็ดต่างๆวางนะคะ แล้ว เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือ ใบขึ้นช่ายวางข้างบนค่ะ ขึ้นช่ายแล้วก็ งา กับพริกไทยบุบนะคะ โรยข้างบนค่ะ นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไป อบนะคะ นี่นะคะ เราก็เอามาอบนะคะ ด้วยไฟปานกลางนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เพื่อให้เห็ดสุกนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อบวุ้นเส้นเจเห็ดสามอย่างเพื่อสุขภาพ เพื่อนท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube ธัญรัตน์กระเปียก ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ